สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องกฎของนิวตันง่ายๆ เฮชีต้าเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราต้องคาดเข็มขัดนิรภัย
ถ้าไม่คาดจะเป็นยังไงหรอ
ถ้ารถหยุดกระทันหัน ตัวเราจะยังพุ่งไปข้างหน้า เพราะกฎของความเฉื่อยไง
อ๋อ หมายความว่าถ้าไม่มีอะไรมาหยุดเราก็จะเคลื่อนที่ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่เลย นี่แหละกฎข้อที่หนึ่งของนิวตัน แล้วรู้ไหม ถ้าเราออกแรงดันรถของเล่นมากขึ้น มันก็จะวิ่งเร็วขึ้น
อ๋อ นี่คือกฎข้อที่2ใช่ไหม แรงเท่ากับมวลคูณความเร่ง
ถูกต้อง แล้วสุดท้ายรู้ไหมว่าทำไมลูกบอลเด้งขึ้นมา หลังจากกระทบพื้น
เพราะกฎแรงกิริยา และแรงปฏิกิริยา
ใช่เลย ทุกแรงที่เรากระทำจะมีแรงที่มีขนาดเท่ากัน แต่ทิศทางตรงข้ามกลับมาเสมอ เรามีคำถามมาถามเพื่อนๆกันด้วยนะครับ คำถามที่หนึ่งถ้ารถเบรกกระทันหัน เราจะพุ่งไปข้างหน้าเพราะอะไร เฉลยนะครับคำตอบคือข้อ A กฎของความเฉื่อย คำถามที่ 2 ทำไมลูกบอลกระเด้งขึ้น เมื่อเราตีมันลงพื้น เฉลยนะครับคำตอบคือ ข้อ A กฎแรงกริยาและปฏิกิริยา นี่คือกฎของนิวตันแบบง่ายๆ ใช้ได้กับทุกสิ่งรอบตัวเราเลยนะ
แต่พี่โชกุนผมมีอีกคำถามหนึ่ง
อะไรหรอ
คือว่ากฎของนิวตันอธิบายการเคลื่อนที่ของวัตถุใช่ไหม
ใช่แล้ว
งั้นทำไมนิ้วเราถึงเหี่ยวตอนแช่น้ำนานๆล่ะ มันเกี่ยวกับกฎของนิวตันไหม
ฮ่าฮ่าอันนั้นเป็นเรื่องของร่างกายเรามากกว่านะ ไม่ใช่แค่แรงแบบกฎของนิวตันหรอก
จริงเหรอ แล้วมันเกิดจากอะไรล่ะ
ถ้าอยากรู้แล้วก็รอดูตอน2 ทุ่มนะ ถ้าเพื่อนๆอยากเรียนรู้เรื่องสนุกๆแบบนี้อีก มาเรียนกับพวกเราได้ ที่ Bright Up Kids สาขาใกล้โรงเรียนวัดจันทราวาส สอนที่ตึกสีฟ้าในซอย7จำลอง ติดกับขนมหม้อแกงลูกชายแม่สำลี สนุกเข้าใจง่าย ครูใจดี แล้วเจอกันนะครับ